กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปช่วยกันส่งมอบรถกันนะครับลูกค้าท่านนี้นะ มาจากอำเภอชุมพวงครับผมแล้วก็จอง X Series กับผมไว้เป็น R X Series Cab Pro สี่ประตูที่เป็นรุ่นยอดฮิตที่เราชอบดูกันเยอะๆนะฮะผมก็ คันนี้นะครับก็มีแม็กแต่งจัดทรงมาแล้วต้องบอกว่าในโจทย์ของคันนี้นะฮะลูกค้าเป็นคนเลือกลายล้อแม็กมาเองขอแบบไม่ยื่นนะครับลูกค้าก็กำหนดล้อแม็กมาแล้วว่าเอาเป็นยี่ห้อ นี้ความกว้างเท่านี้เบอร์ยางเบอร์นี้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เซลล์ต้นพาไปดูที่รถกันด้วยว่าจะหล่อขนาดไหนนะแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปต้อนรับลูกค้าพาเซ็นเอกสารแล้วก็ ส่งมอบรถลูกค้าให้ทันฤกษ์กันละกันนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ารถลูกค้ากันเลยครับผม ฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันครับผมนี่ลูกค้านะครับมา รับสุดหล่อกลับบ้านตอนแรกลูกค้าจองไว้ที่ขอนแก่นก่อนแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่านานไม่ได้รถก็เลยเปลี่ยนมาจองกับเซลล์ต้น นี่ ได้ได้ครับพี่พี่ยาเขามาหาพี่ยาหรือเปล่า สวยอยู่เนาะครับพี่เนาะ <laughs> แล้วแล้วกับที่เก่าพี่ได้เงินจองคืนหรือยังครับ
ได้ได้
ได้คืนแล้วเนาะจองไว้เท่าไหร่ครับ
พอ พอบอกก็พันหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่า
พันหนึ่ง
ไม่อันนั้นแล้วนะแบบได้เซลล์ใหม่แล้วแล้วก็โอนทันทีเลยก็เลยบอกเฮ้ยแสดงว่าเขาไม่ง้อเราเลย
ครับ อ๋อ <laughs>
นี่ก็หนูเลยนะนี่มันเกิดหนูน่ะ
แต่สวยดีครับพี่ X Series มันแค่ใส่แม็กอย่างเดียวมันก็สวยแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้าครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้ครับถอดแมสได้เลยนะครับผม
ใครจะถ่ายเอาทุกวันจะคือว่าเข้าวัน
โอเคครับ
ไม่จะถ่ายด้วยเหรอ เข้ามา
อ่ะเดี๋ยวพี่ยืนติดมาช่องนี้ก็ได้ครับผมอ่ายืนแบ่งกันไปสองฝั่ง
เราอันนี้เออ
ถอดแมสได้เลยนะครับผม
ถ่ายตัวสามก่อนเออสาม
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับหนึ่งสองสามครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ให้หน่อยครับ โอเคครับผมหนึ่งสองสามครับ ครับ เข้าด้วยไหมฮะ ไม่ไม่ใช่ไหม
นะถ่ายดิ มา โอ้
<laughs>
ที่คนเจ้าไปเจ้าหนุนอ่ะฉันอยากฉันอยากให้จีจ้าจับบ้างจีจ้าจับไหม
ได้ครับ
โอเค
ไม่ถือ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
<laughs> หยุดโรงเรียนเหรอครับวันนี้
ค่ะไม่อยากมาหรอกแต่ว่าบังคับให้มา
<laughs> พี่ยา ได้ครับพี่ ยาฝากหน่อย อันนี้ก็ กันศาสตร์จานรองมือเปิดติดฟิล์มอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวผ้าคลุมรถอยู่เบาะหลังเสื้อน่าจะทับอยู่ นะครับพี่แล้วก็ อ่าอุปกรณ์แม่แรงถอดล้อไหลอยู่หลังเบาะ
ครับ
นะครับผม ล้อแม็กก็ตามที่คุยกันเนาะพี่เนาะคอสมิกตัว Extreme นะครับ แต่มันแคบสุดแล้วแหละผมว่าไม่น่าจะมีมากกว่านี้แล้ว เพราะขนาดใส่
ไม่ได้โหลดลง
มันอยู่ที่ไอ้ตรงเนี้ยอันนี้มันเหลือบางมากแล้วนะพี่ ถ้าเกิดมัน อันนี้ก็ไม่สวยแล้วเนาะแต่อันนี้มันยังได้ความสวยอยู่
เก้านิ้ว
ครับใช่
ข้างบนนิดนึง
อืมเสมอ
ใช่ครับมันจะ
เสมอขอบ เต็มเรียมเนี่ย
พอดี ขนาด iMac ตัว แปดจุดห้า ที่ที่ใส่มาครับพี่ผมว่ามันยังยื่นกว่านี้เลยเพราะว่าด้วยตัวนี้มันยื่นกว่านิดนึง
นี่ตลอด
อ๋อ
อ๋อเหรอ
น่าจะโดนคราบน้ำมัน
ครับ
เดี๋ยวนะอ๋อผ้าเช็ดเลยนี่
โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่
ไม่ไปบ้านก็ได้ได้ล้างใหม่ค่ะวันนี้เสื้อ
ฝนตกด้วยเนาะถนนน่าเสร็จยังพี่ถนนชุมพวง
ครับ
โอ้ ยังเหมือนเดิม
ยิ่งลาดยางด้วยเนาะต้องระวังตอนลาดยางนี่แหละ
ไอ้ไอ้ถนนสุบนไม่เท่าไหร่ถนนเข้าบ้าน
บ้านเขา
อ๋อ
ทุกก้อนเนี่ยครับ
ของพี่อ่ะพอถึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมถ้าถ้าสมมุติเราไปจากชุมพวง
ครับ
พอถึงเส้นที่ที่จะเป็นประตูที่ว่าจะผ่านไปพวกประทายอะไรพวกเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ของพี่จะเลี้ยวซ้ายลง
เลี้ยวซ้ายเขาบางรัก
อ่า ครับผม ก็สมุดรับประกันอะไรผมใส่ไว้ให้ในเก๊หนังสือรับรองการซื้อขายเรียบร้อยส่วนเอกสารการจ่ายงวดอะไรพวกนี้เดี๋ยวไฟแนนซ์ส่งไปที่บ้าน ตอนแรกอะผมคุยจองในแชทกับแฟนพี่ผมอะคิดว่าพี่อะยังอยู่นอกอยู่ จนแบบที่ว่าโทรไปแล้วติดสายพี่ผมก็อ้าวพี่อยู่ไทยนะ ตอนนั้นไปประเทศอะไรครับ
เกาหลีครับ
อ๋อเกาหลีไปอีกไหมพี่ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว โอเค
เรียบร้อยครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาเอาตังค์
อ๋อคันนี้ที่ที่ซื้อที่ขอนแก่นใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนแรกจะเอาเซลล์เลย
อ๋อ
มามาดูทางที่บ้าน
<laughs>
คือทางนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นแบบ
ครับ
ไปไหน
นี่นะครับก็รู้สึก ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้มารับรถแล้วนะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะลูกค้าจองรถกับผมอยู่ประมาณสองถึงประมาณสองเดือนกว่าถึงสามเดือนนะ แต่ลูกค้าเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าจองนานนะครับ เพราะว่าก่อนที่มาจองกับผม ลูกค้าไปจองที่อื่นมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้ปรากฏว่า อ่าติดอะไรก็ต่างๆนานานะครับ แล้วก็ ก็เลยถอนจองมาจองกับผม นะครับ ก็ตามที่ลูกค้าเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้แหละ นะครับ โอเคครับ นี่ครับ เตรียมรับรถกลับบ้าน ขอบคุณมากเลยครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
ไปไหนที่เหนือเขาบอกให้ไปที่เหนือ
อ๋อเนี่ยครับพี่ตรงออกไปพอดีเลย
เดี๋ยวเราจะถามว่าร้านอาหารแถวนี้ร้านไหน เพราะว่าเคยกินแบบในซอกในซอยจำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ ส่วนใหญ่มันจะอยู่แต่ในพิมายทั้งนั้นเลยพี่ถ้าริมรอบนอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย ครับ
ที่มานี่ร้าน
อ่า
เคยไปกินร้านอ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs>
ไปนั่นดีกว่า
ครับผม
เคลียร์งานดีกว่า
อ๋อ นี่ครับ พาดูรอบรถอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ สุดหล่อ ของลูกค้านะครับ หลังจากที่ จองกันมานาน นะครับ วันนี้เลิกงามยามดีเรารับรถกลับบ้านครับผม คันนี้ไม่ยื่นนะคุณผู้ชม แต่ปิ่มๆนิดนึงนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลล์ต้นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ